สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะสมปองไม่ยอมเอาไปเปิดของชิ้นเดียวที่ทิดสมปองไม่ขนเอาไปด้วยหลังออกจากบ้านติ๋ม ทีวีพูล เปิดของชิ้นเดียวที่ทิดสมปองไม่ขนเอาไปด้วยหลังออกจากบ้านติ๋ม ทีวีพูลจนมองหน้ากันไม่ติดทั้งที่เพิ่งเซ็นสัญญา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่าใหญ่หลังติ๋ม ทีวีพูลประกาศแตกหักทิดสมปองพร้อมตั้งโต๊ะแถลงข่าวด่วนแฉหมดเปลือกหลังจากได้ถอนตัวจากสามรายการดังทั้งที่มีสัญญาอยู่สองปีแถมรีโนเวทบ้านและซื้อเสื้อผ้าแต่กลับขนของไปจนเกลี้ยง โดยทางด้านติ๋ม ทีวีพูลเปิดเผยว่า หลังเพิ่งออกรายการตีท้ายครัวไปไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้แต่แรกนายสมปองเข้ามาหาเองเราทำบันเทิงก็ได้แต่เรามาทำกับเขาเพราะอยากช่วยเขาแต่เขาคุยแต่เรื่องเงินซึ่งกรีดเลือดตัวเองทั้งนั้นว่างเปล่าสำหรับเขาไปดูที่ห้องว่างเปล่าเขาขนไปหมดไม่บอกเลยช็อกเสื้อผ้าที่ซื้อให้ก็ไม่เหลือไม่ต้องเอามาคืนอโหสิกรรมกันไม่ต้องมาเจอกัน นอกจากนี้เขาบอกว่าหนี้รวมกว่า สิบจุดเก้า ล้านบาทเพราะเคยอยากทำสวนยางพาราให้ครอบครัวเลยไปกู้เงินนอกระบบไล่ซื้อที่ดินสปก.กว่าสามร้อยไร่มันไม่ใช่ง่ายต้องใช้ความพยายามสูงสุดท้ายทำไม่ได้เขาพยายามขายก็ขายไม่ได้ ล่าสุดดาราหนุ่มและยูทูบเบอร์ดังอย่างนิกกี้ณฉัตรก็ได้เดินทางมาที่บ้านของติ๋ม ทีวีพูลที่เคยยกให้ทิดสมปองอาศัยอยู่ โดยได้เปิดใจว่าทิดสมปองขนของในห้องไปจนหมดเกลี้ยงแต่เหลือเพียงอย่างเดียวที่ไม่ยอมเอาไปด้วย ติ๋ม ทีวีพูลเจ็บนะไม่ใช่ไม่เจ็บเจ็บมากเขามาอยู่ที่นี่หนึ่งเดือนกับห้าวันเราก็ขึ้นไปห้องเขาช็อกใจสั่นเต้นตุบๆเลยนะเพราะมันไม่เหลือเลยของเราของในห้องของของเขานะคะซึ่งเราเป็นคนซื้อให้บ้างเขาไปเลือกเองบ้างหรือว่าของแฟนคลับเขามีติ่งเยอะมากเลยนะ ปรากฏว่าเข้าไปมันร้างมันไม่เหลืออะไรเลยมันเหลือรูปเรารูปเดียวซึ่งเมื่อก่อนเขาเคยวางรูปพี่กับรูปเขาคู่กันนิกกี้รักกันติ๋ม ทีวีพูลรักกันนิกกี้วันหนึ่งเคยรักกันติ๋ม ทีวีพูลรักกันหัวเราะแหมย้ำอยู่นั่นแหละ นิกกี้สิ่งที่ช้ำใจที่สุดของพี่ติ๋ม ทีวีพูลคือเอาของไปหมดแต่ไม่เอารูปพี่ไปติ๋ม ทีวีพูลรังเกียจมากรังเกียจพี่มากเลยไม่เอารูปพี่ไปนิกกี้แล้วถ้าเกิดเขาเอารูปพี่ติ๋มไปล่ะพี่ติ๋มจะไม่โกรธใช่ไหมติ๋ม ทีวีพูลจะไม่โกรธแสดงว่ายังคิดถึงเราอยู่ นิกกี้ที่โกรธเนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะเขาทิ้งรูปไปเหรอ ติ๋ม ทีวีพูลเขาคงไม่อยากเห็น เดี๋ยวนี้เขายังไม่พูดชื่อพี่เลย เขาบอกพี่คนนั้นพี่คนนั้น นิกกี้ ที่ผมดูเขาบอกพี่สาวคนนั้นนะ ติ๋ม ทีวีพูลอ่า พี่สาวคนนั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ